ก็มีคนทักมาถามเยอะมากเลยว่าแบบ
เรียนเป็นยังไงดีไหมแพงไหมเรียนแล้วแบบว่าได้เรียนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจไปเรียนอันนี้เลยทุกคน This is my teacher Daniel กลัว Daniel ถามถึงการบ้านมากเพราะยังไม่เสร็จนะคะ
ไม่เซฟทำไม
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Channel นะคะของเพชรอีกแล้ว วันนี้เพชรก็จะมาเมาส์มอยนะคะว่าไปเรียนอะไรมาเพราะว่าจริงๆเพชรลงแบบว่า story ไปแล้วก็มีคนทักมาถามเยอะมากเลยว่าแบบ
เรียนเป็นยังไงดีไหมแพงไหมเรียนแล้วแบบว่าได้เรียนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามกันค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเห็นแล้วนะคะว่าช่วงนี้เพชรไปเรียน Interior and Product Design นะคะซึ่งหลายคนก็อาจจะงงเพชรก็คือต้องเล่าที่มาก่อนว่าจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจไปเรียนอันนี้เลยทุกคนเพชรก็คือไปงาน Open House นะคะคือมันเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าแบบเราทำงานอ่ะงานเราสนุกนะแต่ว่าทำเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากหาอะไรใหม่ๆที่เราได้เรียนรู้แล้วเพชรก็จะเป็นคนที่แบบว่าตั้งเอาไว้ว่าทุกๆสองปีเนี่ยคืออยากจะหาอะไรเรียนใหม่ๆเพื่อเพิ่มให้ตัวเองอ่ะทุกคนเพชรรู้สึกว่าถ้าเราแบบอยากจะรู้เรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องใช้มันแล้วอะเราไปเรียนมันไม่ทันไงแต่ถ้าเราเรียนไว้ก่อนอะมันก็คือแบบถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมให้ตัวเอง search เลยเพชรจะเรียนที่ไหนแล้วก็ไปเข้าร่วมงาน Open House ซึ่งจะเป็นงานที่เหมือนกับเปิดบ้านอะให้เข้าไปชมผลงานว่ารุ่นพี่เขาเรียนอะไรกันนะคะแล้วก็หลักสูตรเป็นยังไงไปดูสถาบันก่อนอะไรเงี้ยวันนั้นนะเพชรก็คือตั้งใจไปเรียน fashiondesign เพิ่มเติมทุกคนเพชรก็ไปที่ ซี ไอ ดี ไอ นะคะ chanapatana เขามีสองหลักสูตรนะคะก็จะเป็น fashion กับ interior ใช่ปะซึ่งเขา Open House พร้อมกันแล้วก็มีรุ่นพี่มาพูดหลักสูตรละคนอะไรเงี้ยสรุปตลกตัวเองมากคือนั่งไปสักพักอะจากที่จะเรียนมาเรียน fashion นะก็เปลี่ยนใจแล้ววันนั้นนะรุ่นพี่ที่มาพูดอะค่ะโชคดีมากคือบังเอิญมากว่าเขาเป็นพี่สาวของ interior ที่ทำห้องเพชรห้องนี้เลยอะเพชรก็เลยทักไปถามเขาว่าเอ้ยเรียนที่เนี่ยเป็นยังไงดีไหมคือตอนนั้นนะจิตใจเริ่มหันเหละว่าจะมาเรียน interior ดีกว่าเราเป็นคนที่มี ref ในหัวอยู่แล้วว่าอยากจะได้อะไรมุมไหนประมาณนี้เพชรก็หา ref เองอะไรเงี้ยก็เริ่มอินกับแบบวงการ interior ตกแต่งซึ่งส่วนตัวชอบแบบซื้อเฟอร์นิเจอร์ดูงานดีไซน์อะไรเงี้ยอยู่แล้วนะคะพอเอนเอียงปุ๊บเนี่ยเริ่มทักไปถามคนอื่นๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำแบบเคยเรียน fashion มาแล้วอะแล้วก็ทำอยู่ใน part นี้ก็กลัวตัวเองจะเครียดด้วยนะคะก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราเรียนกว้างก่อนแล้วถ้าวันหนึ่งเราแบบเรียน interior จบแล้วอยากจะไปเรียน fashion อีกอะไรเงี้ยก็อยากไปเรียนต่างประเทศเลยก็เลยตัดสินใจวันนั้นเลยว่าอ่ะเปลี่ยนฉันมาเรียน interior แทนนะคะก็เรื่องเป็นมาแบบนี้เอง หลักสูตรที่เฮดเรียนที่ chanapatana นะคะก็จะเป็นแบบเหมือน full course ทุกคนเรียนจริงสองปีนะคะก็จะมีทั้งหมดสี่เทอมตอนนี้เพชรได้อยู่เทอมสองของปีหนึ่งละนะคะก็เดี๋ยวเพชรจะเล่าวิชาที่เพชรเรียนไปแล้วแล้วก็กำลังเรียนอยู่อ่ะเทอมแรกเนี่ยเพชรเรียนวิชา Architect Drafting นะคะก็จะเป็นวิชาเหมือนเขียนแบบที่แบบเราต้องเอากระดาษกราฟมาเขียนว่าแบบประตูหน้าต่างสัญลักษณ์เป็นยังไงวัดแบบแล้วก็มิลลิสเกลเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบดูจริงจังเหมือนพวกสถาปัตย์นะคะก็เขียนแบบกันแล้วก็วิชาที่สองจะเป็น freehand drawing นะคะ freehand drawing ก็คือเหมือนแบบสอนให้เรามีพื้นฐานในการวาดนะคะเทจะเอาแบบว่าตัวอย่างผลงานอะแปะขึ้นด้วยนะแต่อันนี้คือเปิดให้ดูค คร่าวๆนะคะ อันนี้ก็คือคลาสแรกของเพชรเลย <laughs> ทุกคนเขาก็คือให้วาดหอไอเฟลอะไรเงี้ย ก็คือเขาจะไม่ได้แบบว่าต้องมีพื้นฐานหรืออะไรมานะ ทุกคนบางคนก็คือเริ่มจากศูนย์ได้เลยนะคะ เราเรียนแล้วอ่ะมันเป็นยังไงดีขึ้นไหมอะไรเงี้ย ทุกคาบก็คือต้องมีการแบบลงมือทำจริงๆสำหรับเทอมแรกก็คือแบบว่าลงมือทำในห้องเลยเนี่ยเขียนแบบอย่างเงี้ย สเกลโต๊ะเตียงตู้นะคะ แล้วก็เรื่องของการลงสีด้วยก็คือแบบสนุกสนานในการไปซื้อโคปิกมากทุกคนก็คือทุก week แวะสมใจไปซื้อโคปิกเพราะว่าทำไม่พอนะคะ อุปกรณ์เราต้องดีเด่นไว้ก่อน นี่อันนี้คือผลงานตอนหลังดีขึ้นไหมทุกคนยังไม่รู้ว่ามันเห็นสะท้อนไหมนะคะ เดี๋ยวแปะให้ดูเพิ่ม ก็คือแบบเนี่ยต้องสเก็ตรองเท้าขึ้นมา การลงแสงเงาอะไรเงี้ย หรือว่าแบบ วาดเร็วๆ วาดเร็วๆ แบบว่าลงสีเร็วๆ อย่างเงี้ย คือจริงๆ freehand นะคะ เขาจะไม่ให้แบบไม่ให้เราวาดนานเกินทุกคน เพราะว่าถ้าวาดนานเกินมันจะไม่ใช่แบบว่าสเก็ตแล้วไง มันจะเป็นแบบวาดจริงจังแล้ว ก็คือแบบสอนให้เราวาดเร็วๆนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบห้องครัวละ ก็คือจะมีความลึกการวาดยังไงลงสียังไงให้มันดูมีแสงเงาจริงๆนะคะ ก็วิชานี้สนุกมากแบบทุกคนชอบมาก เพราะว่ามันแบบเพลินอะทุกคนเหมือนเข้าไปนั่งวาดรูปแล้วครูเขาก็จะสอน แล้วก็จะมีการแบบเช็คตลอดว่าเราแบบรู้เรื่องเข้าใจไหมนะคะ อีกวิชาหนึ่งจะเป็น Design Fundamental คือหมายถึงว่าเป็นพื้นฐานของการดีไซน์ว่ามันจะต้องแบบองค์ประกอบในการดีไซน์อะไรเงี้ยเราควรจะคำนึงถึงอะไรบ้าง แล้วแบบเส้นสายแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆปูพื้นฐานนะคะสำหรับเทอมหนึ่งเนาะตอนนี้เพชรอยู่เทอมสองแล้วนะคะ ก็เริ่มเรียนในเรื่องของพวกเอ่อ residential ละ ตอนนี้งานที่เพชรทำอยู่ก็จะเป็นแบบว่าเริ่มเข้ามา part interior จริงๆ เราต้องแบบสร้าง residential อันหนึ่งซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นคอนโด เป็นบ้าน เป็นหมู่บ้านจัดสรร เป็นแบบว่ารีสอร์ทที่พักอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำขึ้นมาโปรเจกต์หนึ่งทุก week ก็จะเรียน AutoCAD แบบว่านั่งทำ เอ ไอ
อะไรอย่างเงี้ยบ้าง ซึ่งต้องบอกเฮดไม่มีพื้นฐานแบบพวกนี้เลยนะคะ คือมีนิดหน่อย คือทำ Photoshop เป็นนิดหน่อย ที่เหลือนะคือไม่มี ก็เรียนรู้พร้อมกันในห้อง มันอาจจะไม่ได้แบบว่า
เออรู้เยอะหรือเก่งมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องแบบฝึกฝนเยอะๆอะค่ะ แต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบว่าเอ้ยตั้งต้นได้ถูก คือมีแนวคิดที่ถูกต้องว่าก่อนเราจะดีไซน์อะมันจะต้องมีคอนเซปต์มาก่อนทุกคนที่จะแบบเหมือนเหมือนเป็นแก่นของการดีไซน์โปรเจกต์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือของโปรเจกต์หนึ่งนั้น แล้วก็เรียน Market Research การทำเฟอร์นิเจอร์ Material Board ต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะอยู่ปีนี้ ซึ่งมันก็จะเหมือนแบบสามารถนำไปใช้จริงได้มากขึ้นในแง่ของการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็สนุกมากเลย เปิดงานบางส่วนให้ดู คือปีนี้ก็จะไม่ได้แบบวาดเขียนเยอะมากนะคะ สมมติว่าวันนี้โจทย์ก็คือให้ทำเออเนี่ยให้ทำเก้าอี้ ให้ทำโมเดล แต่ว่าก่อนที่เราจะทำเก้าอี้ขึ้นมาอันเนี้ย คือทุกคนทั้งห้องต้องทำเหมือนกัน แต่เขาจะสอนให้เราแบบว่าหาตัวตนของเราว่าแบบทุกคนทำเก้าอี้ตัวเดียวกัน แต่ออกมาแล้วหน้าตาไม่เหมือนกัน เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือสนุกดีเหมือนแบบได้ค้นหาตัวเองทำ mood board นะคะ แล้วก็เริ่มเรียนเรื่องของการออกแบบเขาเรียกว่าสไตล์ต่างๆ เช่นจริงๆแบบมันจะมีสไตล์แบบคลาสสิก สไตล์แบบว่า maximalist minimal นะคะ หรือว่าเป็นแบบ tropical luxury อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นงานที่ทำของ tropical luxury อ่ะ ก็คือสนุกมากหมายถึงว่าเราก็จะได้ research หา ref ใน Pinterest เยอะๆ แล้วก็เลือกว่าเราจะ concept อะไรออกแบบห้องออกมาตามโจทย์ในแต่ละ week นะคะ คือถ้าใครแบบว่าชอบเกี่ยวกับ interior เนี่ยเห็นว่าแบบเพลินมากเพลินมาก เพื่อนๆหลายคนก็จะกังวลว่าแบบเอ้ยต้องจบอะไรมาคะถึงจะเรียนได้ต้องมีพื้นฐานไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆต้องบอกว่าที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้เน้นนะคะหมายถึงว่าไม่ต้องจบมาตรงสายก็ได้อย่างจริงเพชรจบเภสัชมาทุกคนแต่ว่าใจเรารักอะเราก็สามารถมาเรียนได้นะคะเพราะว่าเขาก็จะสอนตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ละเอียดมากเพราะว่าสัปดาห์หนึ่งอะเราเรียนแค่สองวันเองนะคะ
มันก็จะไม่ไม่อาจจะไม่ได้ละเอียดเท่ากับเราเรียนตอนมหาลัยแล้วเรียนแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบว่าเฮ้ยตั้งต้นได้อย่างน้อยคือเอาไปใช้ทำมาหากินคือใช้เป็นหลักในการคิดอะไรเงี้ยได้เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีพื้นฐานเลยทุกคนคือ
ที่โรงเรียนนะคะก็จะมีเพื่อนอะกลุ่มหนึ่งเรียนประมาณแบบว่า ยี่สิบสามสิบ คนประมาณเนี้ยก็สามารถเรียนได้ทุกคนนะคะผู้ชายผู้หญิงก็ได้บางคนก็บ้านเป็นแบบเจ้าของแบรนด์เฟอร์นิเจอร์อาจทำเฟอร์นิเจอร์เป็นรับเหมาอะไรเงี้ยเขาจะส่งลูกเข้ามาเรียนอะไรเงี้ยกันค่ะก็ดีเพชรก็สนุกเพชรก็รู้สึกว่าได้รู้จักเพื่อนใหม่เยอะเยอะมากๆที่แบบว่าอยู่ในวงการนี้อะไรเงี้ย คำถามต่อไปนะคะการบ้านเยอะไหมแล้วทำงานไปด้วยสามารถเรียนไปด้วยได้เปล่าอะตอบการบ้านเหรอการบ้านก็พอตัว <laughs> แล้วแต่ว่าถ้าเราทำเสร็จในห้องเร็วอะทุกคนมันก็จะแบบไม่ไม่กลับมาที่บ้านเยอะนะคะคืออาจารย์เขาจะรู้ว่าคนที่มาเรียนอะส่วนมากก็คือมีมีการมีงานทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาจะพยายามให้แบบที่มันเสร็จในห้องเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีบางวิชาที่แบบบางทีเขาไม่ได้ให้ส่งแบบทยอยส่งอะทุกคนแบบพอจะจบเทอมแล้วส่งทีเดียวอันเนี้ยอันนี้ก็ตาลีตาเหลือกทำเหมือนกันนะคะส่วนใครที่แบบทำงานอยู่จริงๆก็สามารถเรียนไปด้วยได้เขาจะมีให้เลือกว่าเราจะเรียนแบบเสาร์อาทิตย์หรือว่าจันทร์อังคารซึ่งคนที่ทำงานประจำเนี่ยก็จะต้องเรียนเสาร์อาทิตย์ทุกคนมันก็หนักเหมือนกันส่วนเพชรเรียนจันทร์อังคารเพราะว่าเพชรไม่ได้ทำงานประจำใช่ไหมแล้วเสาร์อาทิตย์อะคือธุระมันจะเยอะนะคะก็มาเรียนจันทร์อังคารนะก็สามารถเลือกเรียนได้สัปดาห์ละสองวันถ้าแบ่งเวลาดีๆอะค่ะก็สามารถเรียนคู่กับการทำงานไปด้วยได้เพราะเพชรอะก็ทำงานไปด้วยทุกคนแล้วงานก็แบบเยอะมากนะคะแต่ว่าใจมันรักไงอยากจะเรียนนะก็จะพยายามแบ่งเวลาแล้วก็จันทร์อังคารเนี่ยก็ตั้งใจเรียนแล้วก็พยายามทำทุกอย่างอะให้เสร็จในห้อง บรรยากาศที่เรียนเป็นยังไงใช่ไหมคะบรรยากาศก็คือเขาจะแบบเป็นตึกของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆคนไม่ได้เยอะมากทุกคนแต่ว่าก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบถ้วนนะคะก็จะมีชั้นสองเป็นของ fashion ชั้นสามเป็นของ interior ชั้นสี่เป็นห้องประชุมมีลานตรงกลางนั่งเล่นอะไรเงี้ยก็คือแบบเล็กๆน่ารักจริงๆอยากให้เพิ่งรู้ว่าสถาบันเนี้ยเขาเป็นแบบเหมือน volunteer ทำอะค่ะจริงๆโรงเรียนดีไซน์ในในประเทศไทยมันก็ไม่ค่อยเยอะมากทุกคนเวลา search ก็จะเจอกันไม่กี่ที่นะคะแต่ว่าที่เนี่ยที่เพชรอยากเรียนเพราะว่าหลักสูตรจะเป็นหลักสูตรอิตาลีแล้วก็อาจารย์สอนเนี่ยจะพูดภาษาอังกฤษหมดเลยก็จะแบบยากแล้วก็แบบครู fashion ก็เป็นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะก็จะเรียนเป็นภาษาอังกฤษกันซึ่งแบบบางคนที่ไม่ได้แบบอย่างเพชรก็ไม่ได้คล่องภาษาอังกฤษมากนะคะก็จะ กังวลว่าเราจะเรียนได้ไหมอะไรเงี้ยเฮก็แนะนำว่าให้ลองไป Open House เพราะเพชรมีคิดว่าจะเรียนไหวไหมอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงอ่ะก็คือเจอแบบพี่ที่เขาอายุห้าหกสิบที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเหมือนกันรับราชการมาก่อนอะไรเงี้ยก็สามารถเรียนจบได้ก็เลยแบบไม่อยากให้ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนข้อจำกัดของใครอะไรเงี้ยว่าเออเราแบบไม่เก่งภาษาจะเรียนได้หรือเปล่าแล้วก็ข้อดีเนี่ยถ้าเราเออเรียนตรงเนี้ยมันก็เหมือนได้ฝึกภาษาไปด้วยนะแล้วก็ในแต่ละปีอะค่ะเขาจะมีการเหมือนแบบให้ทุนสำหรับคนที่เหมือนแบบว่าเรียนดีอะไรอย่างเงี้ยอยากจะไปเรียนต่อที่อิตาลีเขาก็จะส่งไปแบบว่าปีละคนแล้วก็ถ้าเราอยากไปอะไรเงี้ยเราก็อาจจะได้เป็นคนนั้นนะทุกคนก็ไปแบบสมัครได้นะคะก็ถือว่าน่าสนใจอ่ะสำหรับใครที่แบบอินเตอร์อินเตอร์หน่อยอะไรเงี้ย คำถามที่หลายคนอยากรู้นะคะเพื่อนๆจะอยากรู้ว่าค่าเรียนแพงไหมคะค่าเทอมเท่าไหร่นะคะอ่ะก็เดี๋ยวมาตอบให้เลยก็คือเนี่ยเขาจะเป็นหลักสูตรสองปีค่าเรียนจะอยู่ประมาณ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น
ก็คืออยู่ที่ว่าเราอ่ะจ่ายแบบว่ารวดเดียวหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเราจ่ายรวดเดียวสองปีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบถูกลง
นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจ่ายทีละเทอมทีละสองเทอมอะไรเงี้ยค่าเทอมมันก็จะลดหลั่นลงเรื่อยๆก็ลองดูว่าแบบอันไหนเหมาะกับเราคืออย่างเฮเพชรแบบคิดว่ามั่นใจว่าแบบชอบทางนี้อยากจะรู้จริงๆอะไรเงี้ยต่อให้ยากก็จะเรียนให้จบอะก็คือลงไปเลยสองปีนะคะส่วนของหลักสูตร fashion อะก็ราคาพอๆกันแต่ว่ามันจะแบบแถมจักรอะไรอย่างงี้มาด้วยนะทุกคนก็ต้องมาดูว่าแบบค่าเรียนอะมันเท่าไหร่ส่วนตัวเพชรรู้สึกว่าหมายถึงพวกค่าคอร์สเรียนบางทีเพชรเรียนคอร์สสั้นใช่ปะที่มันแบบคล้ายๆคอร์ส connection นิดนึงอะไรเงี้ยมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันเรียนแบบเดือนเดียวเองทุกคนมันเรียนสั้นกว่ามากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ connection ได้ความรู้นิดหน่อยแต่ว่าคอร์สพวกเนี้ยมันคือแบบเราต้องเรียนจริงๆ <laughs> คือต้องเอาตัวเองไปเรียนมีสอบมีแบบ
งานต้องส่ง คือมันจะเหมือนการเรียนแบบว่ามหาลัยแบบจริงๆจังๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แค่เรียนสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ ก็
ก็รู้สึกว่าคุ้มนะหมายถึงว่าเราก็ได้ความรู้กลับมาได้เพื่อนได้แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้นะคะก็ตอบคำถามไปหมดแล้วเนาะคิดว่าน่าจะครอบคลุมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเพชรจะไปแต่งตัวนะคะเพื่อที่จะไปร่วมงานของสถาบันพอดีตอนเนี้ยที่เพชรมาเนี่ยเขามีจัดแบบ fashion โชว์นะคะแล้วก็เป็นแบบจัดบูธอะค่ะที่สามย่านมิตรทาวน์สำหรับแบบให้นักเรียนที่แบบเราเรียนอยู่แล้วเราได้ทำผลิตภัณฑ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยมาแสดงผลงานหรือใครจะมีสินค้าอย่างเงี้ยค่ะไปขายก็สามารถไปได้ด้วยนะนะคะเดี๋ยวเพชรก็คืออยากจะไปดู fashion โชว์ของรุ่นพี่ที่แบบเรียน fashiondesign นะคะเพราะว่าชอบมากเดี๋ยวก็ไปแต่งตัวใหม่นะคะแล้วก็ไปธีมเขาจะแบบเป็นสีขาวสีเทาสีฟ้านะคะเดี๋ยวก็จะไปดูกันว่าเพชรใส่ออกมาเป็นชุดอะไรค่ะ อาเธอร์ทักทายเพื่อนๆชาว YouTube หน่อยครับ ฮัลโหล <laughs> เมียวเลยลูกเมียวเร็วไม่ ไม่ช่วยทำมาหากินเลยอะตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะเป็นลุคนี้วันนี้มัดผมเบาๆแบบดูเกาๆหน่อยนะคะเดรสตอนนี้เป็นรุ่นใหม่ของเพชรพลอยทุกคน สวยมากจริงๆรุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่นวาเลนไทน์ปีนี้นะคะแต่ว่าตอนที่ออกมาตอนแรกจะเป็น limited ดอกแบบลายดอกกุหลาบ floral print เลยแต่ว่าหมดเร็วมากแล้วแบบลูกค้าก็ขอให้ทำสีพื้นออกมานะคะตอนนี้ก็ออกมาหกสีเลยทุกคนซึ่งสีขาวเป็นสีที่เพชรแบบชอบที่สุดเลยนะคะ หมดเร็วแบบมากเหมือนกันนี่ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่งาน fashion โชว์แล้วนะคะ อีกครึ่งชั่วโมงเขาก็จะเริ่มก็จะเป็นผลงานนักเรียนเนาะ ส่วนถ้าวันนี้ fashion โชว์จบไปอะค่ะ เขาก็จะกลายเป็นแบบบูธที่เอาไว้จัดแสดงผลงานนะคะ นักศึกษาทั้ง fashion ทั้ง interior เลย ก็ใครที่สนใจนะคะ อยากมาก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้มัน on ทันหรือเปล่านะ เขามีถึงวันที่ สิบหก นะคะ สิงหาคมนี้ที่สามย่านมิตรทาวน์ลานชั้น G ตรงหน้ามูจิเลย แต่ว่าได้มาดูตื่นเต้นมากอยากเห็นผลงาน คือผลงานของแบบเวลาเขาทำ thesis อะทุกคนมันจะแบบล้ำๆล้ำๆกว่าที่ใส่ได้จริงนิดนึง <laughs> This is my teacher Daniel.
Nice to meet you to all the channels and followers.
<laughs>
<laughs> I don't know the name of the channel, so I can. What's the name?
เออกลัวแดเนียลถามถึงการบ้านมากเพราะยังไม่เสร็จอ่ะ
Let me say it. Come on.
<laughs> บอกว่า I afraid you ask about my homework because I didn't finish yet.
Not ready, not ready. Don't finish the homework. Okay, let's see. Huh? Let's see.
To meet you.
Teacher.
Uh, yeah, we do interior design together. So um, I hope she do great. At the moment, everything okay. <laughs>
นิกก็สอนวิชานะคะ ที่ทำพวก AutoCAD แล้วก็ Architect อะไรต่างๆนะคะ ถ้าใครได้มาเรียนก็จะได้มาเจอกับนิกและก็แดเนียลนะคะ สวยมากทุกคนดูแล้วแบบอยากไปเรียน fashion ต่อเลย คือรู้สึกว่าแบบมันมีประโยชน์อะทุกคนคิดว่าแบบถ้าสมมติว่าเฮดเรียนใช่ป่ะแล้วเฮดก็เอา thesis ขายเลยดีป่ะทุกคนทำเสร็จแล้วก็ขายเลยในนามเพชรพลอยแบรนด์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเฮดก็อาจจะมาอีกเพราะว่ามาดูผลงานของนักเรียนที่เรียน interior นะคะเขาจะจัดเป็นแบบเหมือนบูธอะแสดงผลงานแล้วก็มีขายของด้วยนะอยู่ตรงลานตรงนี้ทั้งหมดเลยเปลี่ยนแบบเวที fashion โชว์นะคะ วันนี้เฮดก็มาตอบคำถามแล้วนะเรื่องที่เรียนนะคะ แถมพามาดูผลงานคนที่จบด้วยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็ถามเพชรมาด้านล่างได้เลยวันนี้ไปแล้วค่ะ